สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะสำหรับคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองนะคะเด็กๆคงดูแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วใช่ไหมวันนี้นะคะครูขวัญจะมาอธิบายต่อนะคะจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วครูขวัญอธิบายถึงสระเปลี่ยนรูปนะคะ วันนี้นะคะครูขวัญจะอธิบายเกี่ยวกับสระลดรูปและการแจกรูปสะกดคำสระลดรูปคือสระที่นำมาผสมคำเมื่อมีตัวสะกดสระจะหายไปนะคะลองดูสระตัวแรกนะคะก็คือสระโอสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระจะหายไปไม่มีรูปปรากฏนะคะเช่นบอโอโบเห็นไหมคะถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะพยัญชนะจะมาอยู่ตรงกลางนะคะเราก็จะสะกดว่าบอโอโบแต่เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเห็นไหมคะพอเราเขียนเป็นคำปุ๊บสระโอตรงนี้นะคะจะหายตัวไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเวลาอ่านนะคะก็จะสะกดว่าบอโอนอบนนะคะสระตัวต่อไปนะคะก็คือสระอัวสระอัวเมื่อมีตัวสะกดนะคะไม้หันอากาศตรงนี้จะลดรูปหรือว่าที่นักเรียนชอบเรียกว่าหายตัวไปนะคะไม้หันอากาศจะลดรูปเหลือเพียงแค่วอแหวนถ้ายังไม่มีตัวสะกดเนี่ยนะคะก็คือสระจะคงรูปเดิมเราก็จะสะกดว่าลออัวลัวเมื่อใดที่มีตัวสะกดเข้ามานะคะอ่าพอเขียนเป็นคำปุ๊บไม้หันอากาศตรงเนี้ยจะหายไปนะคะเราก็จะสะกดว่าลออัวดอลวดนะคะแต่เวลาเขียนจะไม่มีไม้หันอากาศอันนี้ก็คือสระเออนะคะสระเออครั้งที่แล้วครูขวัญพูดถึงสระเออที่เปลี่ยนรูปนะคะสระเออถ้าเกิดมีตัวสะกดตัวอื่นๆนะคะออ่างข้างหลังเนี้ยนะคะจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอีแต่ในกรณีนี้นะคะเมื่อสระเออมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะจะลดรูปออ่างตัวนี้นะคะหรือนักเรียนจะเรียกว่าหายไปนะคะเหลือแค่สระเอนะคะแล้วก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดแทนเห็นไหมคะถ้าเกิดยังไม่มีตัวสะกดก็จะอ่านว่ากอเออเกอพอมียอยักษ์เป็นตัวสะกดปุ๊บเราเขียนเป็นคำนะคะออ่างจะหายไปก็จะเป็นคำว่ากอเอยอเกย เห็นไหมคะไม่ยากเลยเด็กๆลองฝึกผสมคำนะคะที่มีสระลดรูปบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้จำสระลดรูปได้ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจสระลดรูปแล้วนะคะเราลองมาฝึกการแจกรูปสะกดคำนะคะการแจกรูปสะกดคำเป็นการนำรูปคำมาแจกรูปและสะกดคำที่นำพยัญชนะสระและตัวสะกดมาผสมเป็นคำ นะคะอย่างเช่น คำว่าบ้านนะคะหรือที่นักเรียนเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเขียนนะคะเราเขียนตามที่เราสะกด อย่างคำว่าบ้านเราสะกดคำว่าบออานอบานบานไม่โทบ้านเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนแจกรูปสะกดคำนะคะก็เขียนเหมือนตามที่เราสะกดเลย บออานอบาน บานไม่โทบ้าน นะคะทีนี้ถ้านักเรียนแจกรูปสะกดคำได้แล้วเราก็จะสามารถแยกส่วนประกอบของคำได้ นะคะ เราจะได้รู้ว่าคำประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอย่างตัวอย่างนี้คำว่างอกนะคะเวลาเราสะกดงออกองอกเวลาเราแยกส่วนประกอบของคำนะคะงองูก็คือพยัญชนะ ออ่างที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะก็คือสระอ ตัวสะกดก็คือกอไก่ ในช่องวรรณยุกต์นะคะเราไม่มีรูปวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่นะคะอ่ะดูคำที่สอง คำว่าหัก เราสะกดว่าหออะกอหัก นะคะเราก็เขียนแยกตามที่เราสะกดเลยหอ หอหีบก็คือพยัญชนะนะคะสระก็คือสระอะ ตัวสะกดก็คือกอไก่ ในระหว่างที่เรายังต้องอยู่ที่บ้านนะคะครูขวัญอยากให้นักเรียนนะเปิดคลิปดูบ่อยๆนะคะแล้วก็ฝึกทำ แบบฝึกหัดนะคะแล้วเราจะได้เตรียมตัวเรียนในชั้นป สอง เมื่อ เวลาที่โรงเรียนสามารถเปิดเทอมได้ปกตินะคะแล้วครูขวัญอยากฝากอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะคัดลายมือ และฝึกอ่าน บทอาขยานไก่แจ้นะคะให้นักเรียนฝึกอ่านทุกๆวันนะคะหรือว่าท่องจำให้ได้ทุกๆวันนะคะเพราะว่าบทอาขยานบทนี้นะคะนักเรียนจะต้องใช้ในป สอง นะคะและจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในระหว่างที่เรายังไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนนะคะแล้วเรามาติดตามกันอีกทีว่าคลิปหน้านะคะครูขวัญจะมีอะไรมาสอน สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ